สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มารื้อแบบจ้ะพี่น้อง รื้อแบบทับหลัง ที่เทไว้เมื่อวานนี่จ้ะ นี่ ที่เทไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ก็เอารถจ้ะ มารื้อตัวนี้จ้ะพี่น้อง บัดนี้ ใกล้สิได้ส่งงานก่อหน้าสิแล้วพี่น้อง รื้อแบบ เปียกบ่ คือว่าใส่ แล้วก็มีทับหลังตัวบนนี่จ้ะพี่น้อง งานรื้อแบบ แบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องก่อแผงทึบแผงนี่แหละจ้ะ แผงที่จะก่อ อันนี้เท่าไหร่วะ 50 38 เซน เน็ตค่อยไปไหน
ทำเพื่ออะไรกับบาน
เบิ่งเพิ่นเอาอิฐไว้ดูจ้ะพี่น้อง เอาอิฐไว้ไกลไว้ไกลมาก <laughs> ต้องขนอิฐไกลมากเลย พ่อบ้านเอา10 ล้อใส่จ้ะ <laughs> เอารถหนึ่งล้อขน รถใหญ่ขนมาได้ไหมจ้ะอันฝนตกแห้งรถติด ดูจ้ะพี่น้องทำงานลำบากขนาดไหน กว่าจะได้เงิน
ต่อเลยครับ
นี่จ้ะพี่น้องปั่นปูน
ใส่ระเบิด
โอ้ยก็โทรไลน์น่ะนะช่างใหญ่ ก้อนปูนขาวนะพี่น้อง ปูนก่อ ปูนก่อมวลเบาโทรได้ละติเอามา
ครับผมส่งเบอร์เดี๋ยว ผมส่งเบอร์ช่างให้นะครับ ขอว่าพร้อมแล้วให้เราโทรมาหาเราสั้นส่งพิกัดให้เราสั้นครับครับให้หัวหน้าโทรไปเคลียร์รถ
อันนี้จะขึ้นเวที ขึ้นเวทีเต้น ขึ้นเวทีเต้นแผงมัน แผงใหญ่จ้ะพี่น้อง
เหยียบมือ
แผงใหญ่ๆฮะนั่นจ้ะพี่น้องเอาอิฐขึ้นแล้ว ก่อข้างถึงนี่จ้ะนี่ ก่อข้างบนนี่ ความลุยสู้ค่ะพี่น้อง สู้ๆเพื่อจะได้มันนี่มีมันนี่ใช้ ไม่ขยันไม่อดทนก็ไม่ได้เงินจ้ะพี่น้อง ทำคลิปก็ไม่เป็นตาได้ใช้เงิน <laughs> 2 ปี ทำงานไปด้วย ทำคลิปลงคลิปเล่นๆไปด้วยจ้ะพี่น้อง ไม่มีเวลาเว้น ไม่มีเวลาเว้น ไม่มีเวลาไหลเลยจ้ะ โอ้ฝนก็ตกทั้งวัน นี่อาวุธ มีค้อน มีมีด มีตลับเมตร ฝนก็ตก ฝนก็ตกลินจ้ะพี่น้อง เบิ่งดูจ้ะ บรรยากาศข้างนอก ฝนตกลิน ดีว่ามีหลังคาจ้ะพี่น้อง ดีว่ามีหลังคาให้ทำงาน นี่เพื่อนเพิ่งดำนาเสร็จไปเมื่อวานนี้ ฝนตกปล่อยๆ ลิ้น2 มื้อแล้วจ้ะ 2 วัน 2 คืน ชมบรรยากาศรอบนอกไปด้วย ถ้าบ่มีหลังคาก็ได้หยุดงานเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้มีหลังคา มีหลังคาให้ทำงานสะดวกสบาย เอาจ้ะ ช่างใหญ่พร้อมลุยแล้ว <laughs> ถุงมือตีเลย ตีเลย
ขาขาวมากเลย
<laughs> พร้อมลุย พร้อมลุยจ้ะพี่น้อง นี่มื้อนี้สิเอาแผงทึบสองแผงนี่กับแผงข้างหน้า
แล้วก็ได้เกียรติมุม
ได้เททับหลัง เททับหลังอ้อมกะ ส่งงานก็50%ได้แล้วพี่น้อง สู้ค่ะ แค่นี้ละจ้ะ ขอบคุณค่ะ ฝากช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ